พาไป หลับตาก่อนเลย
หลับตาเลยเหรอ
ใช่ หนึ่งสองสาม ตอนยอนตะตอนยอนเอามาถึงเจียงใหม่แล้วโมบาย
อยากกินข้าวซอยข้าวซอยคั่วไก่
นักขนาดตัว อันเอามือถือมา อืม ขอขายของก่อน GrabFood ที่เจียงใหม่เปิ้นจัดแคมเปญ GrabFood ครบหนึ่งปีลดจัดหนักถึงซื้อหนึ่งแถมหนึ่งลดสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ลดทั้งแอปเลยกูคนโอ้อยากกินอย่างก็เดี๋ยวสั่งตุ๊ดอะไร นี่โอ้ GrabFood ครบหนึ่งปีลดจัดหนักวันที่สองถึงสองธันวาคมนี้จ้าบตันกินหูตัวเนอร์
I love you อะ
โอ้
연예인보다 멋진 걸 내 방 침대보다 편한 걸 너와 단둘이 lovely day.
사랑이란 건 이렇게 예쁜 걸 너 한 사람을 위한 내 마지막 무대인 걸 그냥 이렇게 그냥 이렇게 I just wanna be your love.
연예인보다 멋진 걸 내 방 침대보다 편한 걸 너와 단둘이 lovely day. 그래 지금처럼만 해줘 예뻐해줘 나만 생각해줘 그냥 이렇게 그냥 이렇게 lovely day.
ที่ฉันยังบอกชอบเธอในใจมันรู้สึกอย่างนี้ตะโกนให้ดังท่ามกลางใครๆให้เธอรู้สึกที่ได้เธอยังใจให้ฉันเอ่ยปากชอบเธอเป็นอยากที่จะให้เธอเข้าใจแค่บอกไปว่าชอบเธอทุกวันแค่นั้นพอ สุกี้ดา ชอบเธอนะ ล้านครั้งที่บอกออกไป ตะโกนด้วยเสียงดังๆไม่หวังเรื่องใดไม่เลยสักอย่างไม่เป็นไร เล็กน้อยตั้งแต่วันนั้น วันที่เราขึ้นอาย ลองใส่ใจสักนิด เหมือนวันโลกนี้เป็นสีของกุหลาบเพียงข้ามวันผ่านไป สุกี้ดา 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 วันที่เราขึ้นอาย ลองใส่ใจสักนิด เหมือนวันโลกนี้เป็นสีของกุหลาบเพียงข้ามวันผ่านไป ความรู้สึกที่จริง ที่ก่อเปลือกข้างใน เปิดออกมาสักทีให้รักให้รู้กันไป สายตาคนอื่นมองเข้ามาแล้วไง อย่าไปแคร์ ไม่ใช่เรื่องของใคร เปล่าประโยชน์ที่จะใส่ใจ สุขีดา ที่ฉันอยากบอกชอบเธอให้ใจมันรู้สึกอย่างนี้ตะโกนให้ดังท่ามกลางใครๆให้เธอรู้สุขีดา ที่ฉันแอบชอบเธออยากที่จะให้เธอเข้าใจอยากบอกไปว่าชอบเธอทุกวันแค่นั้นพอ หลายครั้งที่บอกออกไป ตะโกนด้วยเสียงดังๆไม่หวังเรื่องใดไม่เลยสักอย่างไม่เป็นไร เล็กน้อยตั้งแต่วันนั้น กลายเป็นนับล้านในใจ อยากจะบอกให้รู้จะได้ไหม สุขีดา ที่ฉันอยากบอกชอบเธอให้ใจมันรู้สึกอย่างนี้ตะโกนให้ดังท่ามกลางใครๆให้เธอรู้สุขีดา ที่ฉันแอบชอบเธออยากที่จะให้เธอเข้าใจอยากบอกไปว่าชอบเธอทุกวันแค่นั้นพอ สุขีดา สุขีดา สุขีดา